สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแนนนะคะ ครบรอบ สามสิบ
หกค่ะ
อ้าวสามสิบหก ปีแล้วค่ะยาดามาเร็ว เห็นไหม นี่ก็เป็นของขวัญนะคะที่ได้ อันนี้เป็นต้นมะกอกโอลีฟค่ะที่แนนอยากได้นะคะ ในที่สุดก็ได้มาตั้งในบ้านแล้วจ้า
แม่เป็นคนซื้อเอง
ซื้อเองค่ะ เพราะว่าของขวัญวันเกิด อยากได้อะไรต้องซื้อเอง
ซื้อเอง
ต่อไปเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายเรียว สั่งในแอปส้มมานะคะ เป็นของขวัญวันเกิดก็ซื้อเองค่ะ อยากได้อะไรเก็บตังค์ซื้อเอง เอาแล้วไหนอันนั้นอยู่ไหนลูกอ๋อชาร์จอยู่ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายค่ะ อยากได้อะไรซื้อเองนะคะ ต่อไปเป็นของขวัญจากคุณสามีนะคะ คุณสามีเข้ามาหน่อยค่ะ นะคะ อ๋อ นี่เลย ให้ชุดเครื่องนอน <laughs> เป็นของที่แบบว่าใช้ด้วยกันได้ด้วยนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดด้วยดีมากๆเลยนะคะ
แม่ไม่ต้องใช้คนเดียว
ใช่ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ ว่าคืออะไร แล้วก็อันนี้ของวันเกิดจากลูกๆพิเศษที่สุดเลยก็คือการ์ดวันเกิดนะคะ อันนี้เลยนี่ Happy Birthday Mom Nanny สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ Nanny Happy Birthday ค่ะ แล้วก็นี่โอ้โหบ้านมีสระว่ายน้ำด้วยนะ เห็นไหมความใฝ่ฝัน นี่บ้านมีสระว่ายน้ำด้วยจ้ะใช่ไหมอาดา
น้ำลึกประมาณ แปด เมตร
น้ำลึกเท่าไหร่น้ำลึกแปดเมตรพ่อบอก
ไม่
นี่
น้ำลึกร้อยเมตร
นี่แล้วก็ด้านหลังมีรูปที่แบบว่า ดีมากๆเลยแบบนี้ก็เลยน่ารักมากๆเลย
เขียนเขียนอยู่ว่า
We love mom We love mom ต่อไปเราจะมาแกะของขวัญกันค่ะมานี่อ่าช่วยกันแกะช่วยกันแกะ
จากโรบินสันนั่นเนี่ย
โอ้โห
เรื่องอะไรอ่ะมันเขียน
ค่ะมาเลย อันนี้ก็ตื่นเต้นสุดเพราะว่าเป็นของขวัญชิ้นเดียวที่ห่อมานะคะ ว้าว
อะไรเนี่ยดึงเลย
ดึงได้ไหมคะ ค่อยๆเสียดายกระดาษกระดาษน่ารัก เอากรรไกรมาตัดนะคะ
แต่ยังไงก็ต้องทิ้งอ่ะ
ทะเด
ได้แล้วพี่ยา มาเร็วพี่ยา ว้าว ว้าว กระเป๋า อุ้ยเขียวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวน่ารักจังเลยเอ้าเนี่ย ว้าวน่ารักมากเลยทุกคนอุ้ยหนังนิ่มมากๆเลยอ่ะกระต่ายมีคนตกกระต่ายแล้ว เดี๋ยวเข้ากับชุดมากเดี๋ยวจะใส่ไปวันนี้อ้าวกระต่ายเป็น น่ารักมาก ไหนคะอ๋ อันนี้ได้ อุ้ยมันมีสายแบบ crossbody ด้วยนะแม่ชอบแม่ชอบ เดี๋ยวแม่จะสะพายให้ทุกคนดู ว้าว โอ้ยแต่สีถูกใจมากเลยอ่ะชอบสีเขียวเมื่อเช้านี้แบบว่าสีที่ชอบนะก็คือจะมีสีเขียวสีชมพู แล้วก็สีม่วง ก็จะสีใสได้สีนี้ สวยมากเลย ถูกใจมาก มีอะไรด้วยคะอะไรนะคะ นะคะ ว้าว โอ้พ่อต้องใช้เวลาจากไหน เราต้องแอบไปซื้อตอนที่เราไม่ได้ไปด้วยกัน
นี่คือมะม่วงซื้อหรือเปล่า
อ๋อไม่แน่
อาจจะไม่ใช่
ไม่แน่นะ น่ารักมากๆเลยทุกคนเข้ากับแม่สุดๆยาดากับลียาเข้ามาเร็ว
อยากได้อะ
ไปแล้วคลิปนี้ unbox ของขวัญบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับทุกๆวันค่ะ
พรุ่งนี้วันสงกรานต์แล้ว
เจอกันค่ะใช่พรุ่งนี้วันสงกรานต์บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
กดหยุดคลิปให้แม่หน่อยได้ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้พ่อให้พรแนนนะคะ
ขอให้
แนนย่อแนนย่อ
ขอให้ลูกจงมีนาน ชาติลูกของพ่อ ที่รักของพ่อจงมีความสุขความเจริญ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครอบครัวก็ ขอให้ มีเงินใช้ไร้โรคา
สาธุ มากอดนิดนะ บ๊ายบายด้วยพ่อคลิปบ๊ายบายขอบคุณค่ะสองค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสอง หนึ่งสอง